นี่คือพวก Italian Brainrot ที่ถูกขัง และในวันนี้ผมมีหน้าที่สร้างบ้านใหม่ให้มันและพามาจากคุก และอย่าลืมคอมเมนต์ตัวละครที่ชอบกันมาด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์1แชร์ ซึ่งตามที่ผมบอกไปเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมต้องทำการเรียกว่า renovate บ้านให้กับ Italian Brainrot นะครับทุกคนนะนี่ทุกคนซึ่งพระราชาได้ทำการเตรียมของให้ผมแล้วนะครับทุกคนนี้ในของในกล่องนี้นั่นเองอ่ะไปเปิดเลยครับทุกคนมีเรื่องมีดาบมีเป็นที่ตัดขนแกะนะครับมีเป็นที่ตัดขนแกะนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็นขวานมีพลั่วอะไรพวกนี้นะก็เป็นของทั่วไปนั่นเองแล้วก็มีของอื่นๆที่แบบว่าจำเป็นนะครับทุกคนซึ่งอันนี้นะผมไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนนะครับทุกคนผมก็ต้องหาก่อนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำการหาก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยมันอยู่โซนไหนทุกคนอยู่ที่ป่าหรือเปล่าหรือว่ามันอยู่แถวๆหมู่บ้านเป็นไปได้ไหมครับทุกคนเฮ้ยทุกคนตรงนี้น่าสนใจครับทุกคนโอ้ยบอกเลยว่ามันคุกหรือเปล่าหรือมันคืออะไรสักอย่างไม่รู้ครับมันมีตัวเหมือนแบบมีอะไรสักอย่างเฝ้าอยู่นะครับทุกคน ตรงนี้น่าไปผมบอกเลยอ่ะไปกันดีกว่านะครับทุกคนเอ้ยบ้านแบบนี้มันน่าจะมีหรือเปล่าเอ้ยต้องไปดูนี่ต้องไปดู ไหน ไม่มีครับทุกคนซึ่งผมจะบอกว่าเราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าเราจะเจอนะแล้วถึงเราจะค่อย renovate บ้านให้มันได้นะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ monster เหรอเฮ้ยทุกคนเหมือนเป็นร้านหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับทุกคนเฮ้ยมันคือร้านหนังสือเอาว่าเอ้ยมีกล่อง ไหนมีกล่องโอ้โห ในกล่องมีแต่หมวกเพชรมีอุปกรณ์นะครับอันนี้คืออะไรอะ arrow อันนี้คือ ธนู เอามาสักอันนี่โดเลยโดโอ้โหโอ้โหแล้วมาเต็มเลยทุกคนดูขอมาอันเดียวได้มาเต็มเลย นี่เราก็อันนี้คืออะไรอันนี้มีเกาะเฮ้ย เกาะเพชรครับทุกคนอันเดียวคือเกาะเหล็กแล้วก็ทิ้งไปเลยนี่ไงทุกคนทีนี้ก็พร้อมเลยว่าไปหากับ Italian Brainrot แล้วครับทุกคนไปลงไปเลยนี่ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราสงสัยว่ามันจะอยู่ในหรือว่าในปราสาทนี้ใช่ไหมครับทุกคนนี่ในนี้ซึ่งเราต้องไปหาว่ามันมีหรือเปล่านะไหนเอ่ยไหนเอ่ยแล้วเราจะเข้ายังไงเนี่ย จะเข้าไงดีเฮ้ยผมว่าเราทุบไปเลยดีกว่าไหมครับทุกคน นี่เอาเรียกว่า pickaxe มานะที่พระราชาให้มาไหนทุบไปมันมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนโหข้างล่างมืดมากครับข้างล่างมืดมากแล้วยังไงต่อข้างบนมีอะไรไหมเนี่ยข้างบนมันเหมือนจะเป็นโล่งๆนะไหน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 ผมขอไปดูหน่อยครับทุกคน ต้องไปสำรวจว่ามันมีอะไรนะไหนมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอะไรวะเนี่ยมาเสียเที่ยวเหรอไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเอาจริงจังปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเลยครับทุกคนเอาว่าเรากลับกันก่อนดีกว่านะเราไปหาที่อื่นดีกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนว่าเราจะมีเรียกว่าอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับทุกคนที่เราสงสัยก็คือจะเป็นตรง หอคอยตรงนี้นี่อาจจะอยู่ในหอคอยก็ได้นะครับนี่เราไปเลยนี่เราไปเลยเฮ้ยหอคอยนี่มีอะไรบ้างเนี่ยมีเรียกว่าเฮ้ยมีไก่ เฮ้ยทุกคนน่าอะไรอ่ะโอ้ยทุกคนผมว่าใช่ตรงนี้แหละผมว่าตรงนี้แหละโอ้โห ทุกคนดู นี่ไงทุกคนสะพานขาดด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องซ่อมสะพานเขาก่อนนะครับทุกคนนี่เราก็ต้องซ่อมสะพานเลยโอ้โหแล้วบล็อกนี้จะเอามาจากไหนเนี่ยนี่เราก็ต้องใส่คืนไปนะครับทุกคนดูโอ้โหแบบใยแมงมุมคือมีเยอะมากคือผมว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่ๆครับทุกคนนี่เดี๋ยวก็เคลียร์ไปนะครับเคลียร์ไปนี่เราก็เคลียร์ไปเลยโอ้โหแล้วดูทุกคนดูมันเยอะแค่ไหนแบบโอ้โห เยอะมากแล้วมันอยู่กันไปได้ไงนะทุกคนอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปแล้วนี่อันนี้คือทางขึ้นอะไรเนี่ยอันนี้ปั๊บมีลงข้างล่างเหรอข้างล่างมีข้างล่างไม่มีอะไรข้างล่างไม่มีแล้วข้างบนล่ะข้างบนมันเป็นหอคอยโอ้โห เดี๋ยวทุกคนดูเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาแล้วจะเข้าไปได้ไงเนี่ยในกดสวิตช์เหรออ่ะกดปั๊บมีอะไรไหมไม่มีอะไรกดขึ้นกดลงไม่เห็นมีอะไรเลยด้วยครับทุกคนอ่ะเราทุบไปเลยดีกว่านี่ไงโอ้โห อะไรวะเนี่ยมีทั้งกระดูกมีทั้งหญ้ามีทั้งใบไม้โอ้โหทั้งดินโอ้โหเราต้องมาซ่อมคุกนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยครับทุกคนโอ้โหทุกคนดูว่ามันโคตรจะแบบเลอะทุกคนดูโอ้โหมันมีแบบทั้งดินทั้งอะไรแบบเต็มหมดเลยอ่ะโอ้โหแล้วตรงนี้มีคุกใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน นั่นมันทาเลโลทาร่า เฮ้ยเอ้า นี่มันลิลิลาลิลานี่นะทุกคนโอ้โห ถูกขังอยู่ในนี้เองครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะทำไมถูกขังในนี้เนี่ยใครขังมันเดี๋ยวก่อน ไหนอะโอ้ยมีเยอะเลยนะทุกคนผมว่า หนึ่งโอ้โหมีหลายตัวเลยมั้งเนี่ยผมว่านั่นไงทุกคนมีหลายตัวจริงๆด้วยนะเอาว่าเดี๋ยวผมจะทำการเรียกว่า renovate ให้มันก่อนแล้วกันนะครับเนาะทุกคนเราต้องการเริ่มจากเลยว่าทุบดินก่อนเลยนี่ต้องเคลียร์ดินเคลียร์ดินนี้เอาดินออกก่อน นี่ทุบดินออกปุ๊บเราก็ต้องเอาใบไม้ออกต่อนะนี่เราต้องเอาใบไม้ออกก่อนเลยนี่แค่นี้ก็จะสวยขึ้นแล้วนะครับทุกคนนี่เป็นไงสวยงามพระรามแปดผมบอกเลยโคตรสวยสะอาดสะอ้านตาขึ้นเยอะอ่ะทีนี้เราต้องทำการเรียกว่าขุดตรง กระดูกนี้ให้หมดนะทุกคนนี่ไปขุดเลย ยาวๆเฮ้ยแต่เหมือนว่าเมืองนี้แบบมันจะเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับทุกคนคือเรามองจะเห็นว่ามันเป็นปราสาทเลยนะเหมือนมีคนปกครองอยู่แต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงแบบต้องมาขังพวก Italian Brainrot ด้วยทั้งที่แบบว่าเมืองตั้งใหญ่ทุกคนนี่เราก็ขุดไปเรื่อยๆนี่เฮ้ยจะมืดแล้วเดี๋ยวก่อนต้องรีบทำแล้ว นี่เราก็เสร็จแล้วนี่เรียบร้อยเราขุดกระดูกเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราต้องทำการเลยว่าขุดพวก ใยแมงมุมต่อนี่ไงขุดต่อไปเลยป๊าบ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  นี่ ขุดต่อไปโอ้โหแล้วทุกคนดูว่าใยมุมมันเยอะมากๆคือมันแบบว่ามีให้แบบ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวพาออกไปแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยลิลี่ล่ะลิล่ะไม่ต้องห่วง โอ้ยตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับทุกคนเราต้องหาที่นอนกันก่อนดีกว่านะซึ่งเราไม่มีที่นอนทีนะครับทุกคนตอนนี้เราต้องหาที่นอนก่อนนะเฮ้ยทุกคนผมว่าตรงนี้แหละน่าจะเหมาะกับการนอนที่สุดนะคือเหมือนเป็นกระท่อมเป็นบ้านใช่ไหมไปเราไปเลยครับทุกคนตรงนี้แหละผมว่าใช่ นี่เราก็เดินไปโอ้โหแต่มันอยู่แล้วว่ามันอยู่บนเขาเลยอะจะไปยังไงเนี่ยต้องปีนไปปีนไปนี่เอาต่อบล็อกต่อบล็อกนี่ทุกคนบ้านใครก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมขอยึดก่อนแล้วกันนี่ไปเราไปเลยมีที่นอนจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออะไรอะไฟเอ้ยทุกคนนี่ไงที่นอนโอ้มีที่ผิงไฟเรียบร้อยไปนอนเลยตอนนี้ เช้าอันสดใสทุกคนไปเราไปเรียกว่า renovate บ้านต่อดีกว่านะนี่ไปลงทางเดิมกลับทางเดิมนี่ลัดไปเลยดีกว่าไหมเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บนี่ลัดไปเลยเด้อทุกคนกลับมาต่อวันที่2นะซึ่งตอนนี้เราเรียกว่ายัง ทำไม่หมดนะครับทุกคนเราเหลือเลยว่าขุด กระดูกให้หมดอีกก็ต้องขุดไปเรื่อยๆเลยมาแต่เช้าต้องรีบทำงานก่อนเดี๋ยวจะได้เรียกว่าปล่อยพวก Italian Brainrot ให้ว่าเป็นอิสระนะครับทุกคนนี่ปั๊บแล้วก็บล็อกให้หมดเลยนี่ไง ขุดให้หมดขุดให้หมดเฮ้ยแล้วก็ที่ฟางข้าวอุ้ยเราฟางข้าวไปทำอาหารดีไหมทุกคนไปค้าเป็นขนมปังแล้วก็เอาประทังชีวิตได้นะเอ้ยนี่ความคิดดี แล้วก็ขุดตอนนี้เรียกว่ากระดูกก็หมดแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมต้องทำการที่เรียกว่าขุดใบไม้ต่อนะครับทุกคนคือมันเยอะมากๆนะผมว่าต้องทำต่อให้หมดเลยนี่ไปขุดไปเรื่อยๆอย่าเรียกว่าอย่าท้อ ปั๊บอันนี้ไปทำเป็นข้าวได้เหมือนเดิมเหมือนกับอันเมื่อกี้แล้วก็เหลืออะไรเนี่ยเหลือผูฟากนี้อีกทุกคนนี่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 ขุดเลยขุดเลยขุดเลยปั๊บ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  ทีนี้เรียกว่าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเป็นไงโคตรสวยงามซึ่งเหลือเรียกว่าถมหินนะครับทุกคนซึ่งเรามีหินในตัวอยู่แล้วนี่ไงเอาหินมาเลยแล้วก็ถมไปเลยครับทุกคนนี่ไปถมไปเลยถมไปเลยนี่ เรียกว่าถมให้มันสวยงามนะครับทุกคนอ้าวอันนี้ออกมาก็เกินก็ตัดไปนะครับอันนี้ปั๊บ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 นี่ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเรียกว่าสะอาดขึ้นเยอะจากภาพเมื่อกี้นะครับทุกคนโอ้ผมมาได้แบบรับไม่ได้เลยนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนด้านหน้ายังไม่เรียบร้อยเลยทุกคนยังมีนี่อยู่อันนี้ลบหนีไป เอาออกไปก่อนเลยแล้วก็เอาหินมาใส่แบบนี้ปั๊บนี่แล้วก็เอาไม้ใช่ไหมนี่ไม้มาตั้งแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ตรงนี้หินเหมือนพังไปแล้วนี่เดี๋ยวก็ต้องเอาใส่คืนให้มันเนอะนี่ไปเรียบร้อยตอนนี้หินก็เรียกว่าครบหมดแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมได้ทำการ renovate หมดแล้วนะเรียกว่าสวยงามขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวผมจะทำการเรียกว่าปล่อยพวก Italian Brainrot ไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะปล่อยพวกมันแล้วนะครับทุกคนนี่ เป็นไงบอกเลยว่าสร้างให้เสร็จแล้วนะทุกคนนี่เรียกว่าผมสร้างคุกให้มันเสร็จแล้วนะเอ้ยไม่ใช่คุกสิเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นบ้านใหม่ให้มันแล้วกันนี่เราต้องว่าขุดให้มันออกมาเลยไปนี่ขุดไปขุดขุดนี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบก่อนใจเย็นก่อนดิ อ่ะขุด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 ปั๊บปั๊บนี่ออกมาเลยออกมาเลย ไหนออกมาอย่างไหนแล้วเอ้ยเราสามารถขี่มันได้หรือเปล่าทุกคนเฮ้ย เราขี่ได้นี่เอ้ยเอาแต่ว่าลิลิลาออกไม่ได้นะทุกคนเอ้ยทำไงดีเนี่ยออกไม่ได้ต้องโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหตัวเป็นหนามหมดเลยเราต้องขุดให้มันโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันออกไม่ได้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 นี่ปิดก่อนไว้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนต้องทำการเลยว่าขุดให้ลิลิลาออกแล้วนี่ต้องขุดทางนี้ทุกคน ขุดให้เรียกว่าเป็นเฉพาะเพราะว่าตัวของมันค่อนข้างจะใหญ่นะนี่ไปแล้วตัวอื่นไม่ออกมาเลยนะทาเรเลทูทาร่าไม่ออกมาเนี่ยอะไรเนี่ยไปเราต้องเรียกว่าขี่มันไปนะเอ้ยผมว่าผมจะเอาตัวทาเรเลโลทาร่ากลับบ้านดีไหมครับทุกคนทุกคนดูดิผมสามารถขี่มันได้นะว่าโคตรสวยเลยไป นี่แล้วก็จับมาออกมาทีละตัวนี่ให้ตัวได้อยู่นะเรียบร้อยมีอีกไหมเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งไปเอ้าอันนี้เรียกว่าต้องดันออกมาไม่ออกแล้วปล่อยไปแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเปิดให้แล้วนะนี่ทุกคนเป็นไงตอนนี้ภารกิจผมก็สำเร็จแล้วนะ ต่อไปเนี่ยผมจะทำการเลยว่าจะพาลิลิลาเนี่ยกลับบ้านผมดีกว่านะครับทุกคนทุกคนดูเป็นไงแบบตัวมัน ค่อนข้างน่ารักเลยนะนี่ผมก็ทำการเลยว่าตัดไม้ก่อนเลยนี่ไปโอ้โหแล้วตัดช้ามากนี่ไปตัดให้หมดแล้วไปขี่มันกลับมานี่พามันออกไปนะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวออกไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยวพาออกทางอื่นก็ได้มาทางนี้ปิดไปเลยปิดไปทางนี้เดี๋ยวพาออกทางอื่นก็ได้อ่ะทำทางใหม่ขึ้นดีกว่านี่ทางนี้เลยนี่ทำเป็นทางใหม่เป็นบันไดนี่หนีขี่ไหลลากลับบ้านไปเอ้ยไม่ได้อีกเหรออะไรวะเนี่ยเอ้ยตัวใหญ่เกินไปไหมเดี๋ยวทำทางใหม่ดีกว่านี่ไปทำทางนี้ไปเลยปั๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวให้กลับตัวเดียวเดี๋ยวก่อนนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไปแล้วก็ขี่มันกลับเลยนี่เรียกว่าทำทางให้เรียบร้อยนี่เป็นไงเราพามันกลับได้เลยครับทุกคนนี้ ไปเลยกลับบ้านของเรากันนี่พากลับไปอยู่ข้างบนนี่เองเฮ้ยติดน้ำติดน้ำติดน้ำโอ้โหโอ้โห ไปเข้าบ้านเรากันเลยนี่ไปชึบ นี่ลงเป็นไงผมมีสัตว์เลี้ยงเป็นทาเรเรโลทาร่าแล้วครับทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนเฮ้ยเหมือนมีของที่ว่าพระราชาให้เป็นรางวัลนะครับทุกคนไหน ลองตั้งดูหน่อยมันคืออะไรเนี่ยเหมือนเป็นอัญมณีนะปั๊บโอ้ยโคตรสวยอ่ะโอ้เรียกว่าทำงานนี่คุ้มค่าไหมเนี่ยได้แค่นี้เนี่ยก็จบกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับการ renovate บ้านให้แก่ Italian Brainrot นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe นะครับทุกคนแล้วเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย